สวัสดีครับ ผมน็อตคุณจาก Run Way นะครับ ทุกสิ่งอย่างบนเส้นทางแห่งการวิ่ง วันนี้นะครับ ผมมาถึงบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสวัสดิภาพมาถึงวันศุกร์ก่อนแข่ง 1 วันนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูบรรยากาศนะครับ ส่วนหนึ่งของสนามแข่งและอากาศต่างๆนะครับ บรรยากาศรวมถึงเทคนิคส่วนตัวของผมหนึ่งอย่างที่ต้องทำก่อนวิ่งมาราธอนนะครับผมก็ถ้าใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการวิ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย เย้ นี่ครับมีประดับประดาไฟ เต็มถนนเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณกิโลเมตรที่ 40 นะครับ ผมกำลังจะยูเทิร์นกลับไปที่สนามช้างนะครับ มีของเล่นแบบเต็มถนนเลยฮะ นี่พาไปดูนะครับ นี่ มีแบบยิงแบบปล่อยไดไอซ์แล้วยิงเลเซอร์ ยิงไฟแบบ คัดลงมาครับนึกว่าอยู่เวทีคอนเสิร์ตนะครับ นี่ โอ้โห หมอกจางๆและควันมาก ส่วนตรงนี้นะครับ ไฟยังเปิดไม่เต็มที่นะครับ นี่แล้วพอเลยมาหน่อยนะครับ ตรงนี้โคตรเท่ นึกว่าอยู่ในผับแบบเคป๊อปเกาหลี EDM อะไรอย่างเงี้ย มียิงเลเซอร์แสงสีเขียวนะครับปึ๊บวับปึ๊บวับ นักวิ่งก็อาจจะตาลายตาลายนิดนึงนะครับ โอ้โห วับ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  เราถึง 42 กิโลแล้วจริงเลยนี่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 โอ้โห นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณกิโลที่ 40 กว่าๆนะครับเลยประมาณ 1 กิโลนิดๆก็จะเข้าเส้นชัยที่สนามช้างทางนู้นนะครับ โอ้โห ไฟแบบไฟเต็มที่จริงๆ คืองานนี้แบบ เล่นใหญ่อะเล่นใหญ่ ข้างบนนะท้องฟ้าตอนนี้ก็มีไฟเขายิงจากสนามช้างขึ้นมานะครับ ไฟอะไรก็ไม่รู้ ผมยังไม่เห็นเหมือนกัน โอ้โห ตรงนี้นึกว่าอยู่แบบ ในเกมแบบอวกาศอวกาศหน่อยอะโอ้ยปิ๊ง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  สุดยอด โอ้โห โอ้โห คุ้มมาก ใครซื้อ bib มาเนี่ย ผมว่าคุ้มเลยอะ
In 300 meters, turn right.
นี่สนามช้างอยู่ขวามือเรานะครับ ครับผมก็วันนี้เมื่อกี้ดูพยากรณ์อากาศนะครับ ก็ ตอนนี้ปัจจุบันเลยอุณหภูมิ 34 องศา ซึ่งถ้าใน map เนี่ยเอ้ยถ้าใน Google เนี่ยมันบอกว่า 34 องศา เรายืนกินลูกชิ้นอยู่เมื่อกี้นะครับ ก็คือเหงื่อออกได้นะครับ แค่ยืนเฉยๆยืนกินลูกชิ้นก็เหงื่อออกได้นะครับ นั่นคืออุณหภูมิตอนประมาณ 6:20 นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็เวลาประมาณ 6:50 แล้ว ผมจะลอง test ดูนะครับว่าลมเนี่ยลมตอนนี้ลมข้างนอกเป็นยังไง ถ้ามีลมนะเพราะเราขับรถอยู่ โอ้โหเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับ ทำใจไว้เลยครับ ลมอุ่น มัน <laughs> คือลมอุ่นเลยอ่ะมันไม่ใช่ลมเย็นนะ คือบางที่เนี่ย อากาศร้อน แต่ว่าลมพัดมาเป็นลมเย็น แต่เนี่ยอากาศอบอ้าว แล้วก็เอามือออกไปเนี่ย เป็นลมอุ่นๆเลย แสดงว่าผมว่าอากาศตอนนี้ข้างนอกค่อนข้างอบอุ่นนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปดูในเพจของบุรีรัมย์ลุงเนวินเขาก็มีการ วัดอุณหภูมิท้องถนนอุณหภูมิอากาศในแต่ละกิโลเมตรอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีตั้งแต่แบบ 30 กว่าองศา ประมาณ 31 32 องศานะครับ ซึ่งคือตัวเลขเนี่ยจะว่าอย่างไรก็ตามแต่ผมคิดว่าถ้าสำหรับผมนะ ผมเดาว่าพรุ่งนี้เนี่ยวิ่งยาก คุณจะรู้สึกร้อนจะรู้สึกอบอ้าว แน่นอนนะครับ ก็เตรียมตัวดีๆนะครับ ก็อาจจะวางแผนเรื่อง hydration ดูกิโลน้ำกิโลเกลือแร่ดีๆนะครับ ว่ากิโลไหน จะได้เลือกทานให้มันเหมาะสมนะครับ ถ้าสำหรับผมผมแนะนำคือเป็นผมผมจะโฉบน้ำทุกโต๊ะเลยนะครับ กินมากบ้างน้อยบ้าง ก็ถามร่างกายตัวเองดูดีๆ ถ้าเรารู้สึกกระหาย นะถ้าเรากระหายน้ำก็คือเราจะสิ่งแรกที่เราจะรู้ได้ก็คือว่าปากเรารู้สึกแห้งรู้สึกปากแห้งอย่างตอนนี้ผมพูดเยอะๆเนี่ยผมก็ปากแห้งนะครับอยากกินน้ำคือถ้ารู้สึกปากแห้งเมื่อไหร่ ต้องรีบกินน้ำกินนะครับเวลาเติมน้ำเนี่ยเราต้องเติมก่อนที่เราจะต้องการใช้ เพราะถ้ารู้สึกว่ากระหายแล้วเนี่ยอันนั้นคือ เราจะช้าไปแล้วแก้วหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลดี 100%นะครับ เพราะฉะนั้นทานน้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็ ถ้าใครรู้สึกร้อนอบอ้าวอะไรก็ราดหัวราดหน้าราดตัวลดอุณหภูมิร่างกายไปนะครับผม โอเคครับ เรามาขับเฉียวๆสนามช้างนะครับ มาซึมซับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางนะครับ เพื่อที่จะไป โหลด carb นะครับ ข้างหน้านี้คืออนุสาวรีย์ร.1นะครับ เป็นจุดวงเวียนที่เราจะต้องมากลับตัวเหมือนกันนะครับผม ข้างๆก็มีเต็นท์อะไรด้วยไม่รู้นะครับ ผมว่าเต็นท์นี้น่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเป็นจุดให้น้ำอะไรประมาณนี้ นะครับ นี่ข้างหน้านี่ จุดดูไฟจุดหนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นแบบเป็นฉัตร
In 50 meters,
มีฉัตรปกเยอะๆนะ
at the roundabout, take the third exit.
ครับ ไฟสวยนะครับ ไฟเยอะมาก รถก็เช่นกัน โอ้โห มากลับตัวนี้นี่ฟินเลยนะครับ ครับผมวันนี้คุณโบก็เลือกสถานที่โหลด carb ให้นะครับ เป็นร้านอาหาร อิตาเลียนนะครับผม นี่ จัดไปขนมปังกระเทียม พาสต้า พิซซ่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เสียใจอ่ะ เสียใจ ร้านมีคนจองเต็มเลยอ่ะ คือร้านโล่งนะ แต่ว่าคนจองเต็มเลยก็เลยอดกิน ไปหาร้านใหม่กันครับ <laughs> โหลด carb บุญมีแต่กำบัง อย่ายอมแพ้ you can win นะครับ มีป้ายเชียร์แบบเต็มที่เลยอะเต็มในเมืองเลยอะ เนี่ย คือขนาดยังไม่เห็นคนออกมาเชียร์แค่ป้ายเชียร์ก็ฮึกเหิมแล้วครับ แล้วผมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยเลยกับกองเชียร์บุรีรัมย์นะครับ ที่เขาบอกว่า เชียร์ทั้งเมืองโหดๆเลยอะไรเงี้ย แบบแตะมงแตะมือนะครับ รอเลย <laughs> แผนโหลด carb อาหารอิตาเลียนล่มนะครับ แล้วก็ขับวนดูไม่รู้จะกินอะไรดีสุดท้ายมาจบร้านซูชินะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปโหลด carb เองต่อที่ห้องได้นะครับ เฮ้ยเธอมันอร่อยจริงๆนะเนี่ย
สั่งอีกสิ
ไม่เอาอ่ะ เก็บทองไว้โหลด
ทำไมอะ
carb เราต้องโหลด carb นะเพื่อนๆ ห้ามลืมนะครับ ครับขณะนี้เวลานะครับดูที่เวลานิดนึง สามทุ่ม44 นาทีนะครับ ลมข้างนอกเย็นขึ้นนะครับ เย็นกว่าตอน ทุ่มกว่าๆนะครับ ตอนนี้ลมกลายเป็นลมเย็นแล้วนะครับ ก็คือถ้าพูดง่ายๆคือถ้าใครที่วิ่ง มากกว่า 3 ชั่วโมงขึ้นไปตอนนี้จะเริ่มเย็นแล้วนะครับ เพราะว่าปล่อยตัว 6:30 ตอนนี้ สามทุ่ม44นะครับ ก็ 3 ชั่วโมง 15 นาที อากาศเริ่มเย็นขึ้นนะครับ จากลมที่ปะทะข้างนอกตอนนี้นะครับ เพราะว่าเรา เพิ่งกำลังจะกลับโรงแรมกันนะครับ ก็เลยเทสให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็หวังว่า 10 กิโล 15 กิโล 20 กิโลสุดท้ายของคุณจะเป็นกิโลที่มีความสุขนะครับ เนื่องจากว่าเราไปกินซูชินะครับ แก้ขัดไปก่อนเป็นมื้อเย็น ทำให้เราต้องมาหา carb load เพิ่มนะครับ ซึ่งนี่เลยเทคนิคของผมนะครับ ขนมปังโฮลวีตนะครับ แป้งไม่ขัดสีหรือว่า Complex Carb คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ เราจะกินเข้าไปแล้วเก็บ มันเป็นพลังงานในรูปของไกลโคเจนนะครับ ตามกล้ามเนื้อตามตับเลยก็ตาม ผมไม่แน่ใจเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นพลังงานขุมสุดท้าย ที่พอเรา heart rate ขึ้นไปสูงๆเกินโซน 2 แล้วเนี่ย พอร่างกายเราไม่ใช้ไขมันเนี่ยเราจะใช้ไกลโคเจนพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกินเข้าไปเก็บไว้ในร่างกายให้ถึงๆนะครับ ถามว่ากินขนมปังแป้งขาวได้ไหมไอ้ที่เป็นแผ่นสีขาวๆเนี่ย พวกนั้นเนี่ยมันจะไม่ไปเก็บไว้ในตามร่างกายครับ แป้งขาวเนี่ยถ้าเรากินปุ๊บมันจะเปลี่ยนแป้งขาวเป็นน้ำตาล แล้วถ้าเราใช้ไม่หมดตอนนั้นเลยเนี่ย มันจะไปเก็บเป็นไขมันนะครับ <laughs> ก็จะเป็นคนละเรื่องกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็หา เนี่ยครับ โฮลวีตนะครับต่างๆทานกันด้วยนะครับผม สำหรับตัวผมในทริปนี้นะครับ ก็ตั้งใจจะมาวิ่ง 42.195 นะครับ ซึ่งเป็นการวิ่งมาราธอนครั้งแรกในรอบ 1 ปีครึ่งเลย ถ้าไม่นับ Mountain Marathon เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ล่าสุดก็คือวิ่งที่ชิคาโกมาราธอนปี 2019 ที่พี่ตูนไปวิ่งด้วยนะครับ ก็ทำเวลาจบ chip time อยู่ที่ 3 ชั่วโมง 24 นะครับ ครั้งนี้เนี่ยก็เลยตั้งใจจะมาทำ PB แต่ว่าจากอากาศที่เราเห็นกันไปแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าคือตั้งใจว่าถ้าสมมติเราสามารถเคาะ pace 4ครึ่งได้ แล้วก็จบประมาณ sub 309 นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีหลุดไป คือแป๊กยังไงก็ ขอให้ได้ New PB แล้วกัน <laughs> ถึงวิ่งได้ไม่ได้ไงนะครับ ก็ลองดู เพราะว่าPB ตอนนั้นก็น่าจะประมาณ pace 4จุดกว่าๆไม่ถึง 5 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาร่วมทายผล เวลาที่ผมจะจบ full marathon นะครับ ที่ผมจะแจกถุงเท้านะครับ ใครยังไม่ทายไปทายได้ในเพจ Facebook Run Way ทุกสิ่งอย่างบนเส้นทางแห่งการวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ และเพื่อนๆที่เข้ามาทายผลอันดับ Overall นะครับ ในเพจเดียวกันเลยนะครับ เข้าไปดูได้คนละโพสต์กันนะครับ อันนี้ผมจะแจกน้ำยาทำความสะอาดรองเท้าชั้นพรีเมียมเลยนะครับผม ก็เข้าไปลองทายกันดูครับ ร่วมเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ แจกของรางวัลเฮฮาปาร์ตี้นะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากที่รับชมคลิปสั้นๆนะครับ แต่หวังว่าจะมีประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่จะมาวิ่งบุรีรัมย์ในปีนี้หรือปีต่อๆไปนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป เรื่องราวเกี่ยวกับการวิ่งแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย